อุ๊งอิ๊งแพทองธารเผยอาการป่วยทักษิณชินวัตรคุณพ่อดูเครียดแต่ใจสู้เป็นห่วงเรื่องหัวใจมากที่สุดยืนยันไม่มีการย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนวันนี้วันที่ 28 สิงหาคม 66 ก็ครบกำหนดช่วงกักตัวตามมาตรการของเรือนจำและเปิดให้ญาติเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรได้ตามระเบียบขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์จะเปิดให้บุคคลใกล้ชิดครอบครัวที่ลงชื่อไว้ทั้งหมดจำนวน 10 คนเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่พักรักษาตัวอยู่ห้อง VVIP ชั้น 14 อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษาโรงพยาบาลตำรวจซึ่งล่าสุดในวันนี้วันที่ 29 สิงหาคม 66 ทางด้านลูกสาวอย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็ได้เข้าร่วมประชุมกับทางพรรคเพื่อไทยซึ่งก่อนจะเข้าไปได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นอาการป่วยของทักษิณชินวัตรโดยผู้สื่อข่าวนั้นถามว่าอาการน่าเป็นห่วงหรือไม่อุ๊งอิ๊งก็ได้ตอบว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารเตรียมแถลงอาการทักษิณทนายเผยยังน่าเป็นห่วงอุ๊งอิ๊งแพทองธารโร่เยี่ยมทักษิณทนายเผยอาการยังน่าเป็นห่วงหมอวรงค์คัดค้านอภัยโทษนช.ทักษิณจี้อัยการสูงสุดคดี 0.112 อัปเดตอาการป่วยทักษิณไม่ได้สดชื่นเท่าเดิมคงมีอาการเครียดพอสมควรคืนนั้นได้ทราบพร้อมกับสื่อว่าคุณพ่อได้ไปโรงพยาบาลตำรวจที่ไปเจอก็เห็นแบบนั้นจริงๆว่าอ่อนเพลียน่าเป็นห่วงจริงๆคุณพ่อในช่วง 2020 คุณพ่อเป็นโควิดรุ่นอู่ฮั่นก่อนเดลต้าก่อนมีวัคซีนฉีดเข้าโรงพยาบาลไปเดือนหนึ่งน้ำหนักลดไป 10 โลพ่อก็พยายามออกกำลังกายซึ่งก็กลับมาได้เยอะแต่ด้วยอายุ 74 บวกกับมีความเครียดด้วยคุณพ่อดีใจมากที่ได้เจออิงมีความเหนื่อยแต่คุณพ่อก็คือสู้อิงว่าท่านมีการเปลี่ยนแปลงเยอะสมมุติเราอยู่เมืองนอกเราได้ไปนู่นนี้ไม่ต้องคนอายุ 74 ก็ได้ ใครก็ตามที่ต้องเจอสถานการณ์ที่ต้องเปลี่ยนที่ไม่ต้องเป็นราชทัณฑ์ก็ได้ ไม่เป็นนักเรียนพยาบาลกองทัพบกก็ได้แค่เปลี่ยนอิงว่าการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความรู้สึกกับทุกคนคุณพ่อก็เช่นกันขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เป็นห่วงท่านตอนนี้ทีมหมอก็เก่งมากๆมอนิเตอร์ทุกอย่างและประวัติการรักษาตัวที่อยู่เมืองนอกก็ได้ให้คุณหมอไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจปอดหรือว่าประวัติที่ผ่านมา10 กว่าปีว่าเป็นอะไรมาบ้างผ่าอะไรบ้างให้ทางโรงพยาบาลหมดแล้วค่ะเรื่องการขออภัยโทษให้เป็นดุลยพินิจของคุณพ่อคุณพ่อจะจัดทำเมื่อไหร่ก็ให้คุณพ่อเป็นคนทำเองเลยค่ะไม่ได้ติดขัดอะไรแต่เรื่องของเวลาในการร่างจดหมายก็เป็นเรื่องของคุณพ่อที่เขาจะเลือกเวลาที่จะทำให้เสร็จตามกระบวนการคุณพ่อทำคนเดียวอันนี้อิงก็ไม่ได้เห็นจดหมายเหมือนกันเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสการขอย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนอุ๊งอิ๊งก็ได้ตอบว่าไม่มีค่ะคุณหมอเก่งๆเยอะมากที่โรงพยาบาล ตำรวจเราไม่ได้ทำการขอหรือจะย้ายไปที่โรงพยาบาลเอกชนเลยยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจคุณหมอประเมินอาการว่าอย่างไรบ้างวันนี้ก็ถามเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังไม่ทราบเพราะยังมีปัจจัยหลายๆปัจจัยเช่นกันเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือด้วยคือว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ด่วนขึ้นมาอิงเองที่ยืนพูดอยู่ตรงนี้อิงก็รู้สึกว่ามันแปลกเพราะพ่ออายุเยอะจริงๆเสียใจไหมที่สังคมไม่เชื่ออิงคิดว่าอิงไม่ได้รู้สึกเสียใจหรือไม่ได้เสียใจอิงเป็นห่วงคุณพ่อมากกว่าเป็นห่วงคนที่เป็นห่วงคุณพ่อด้วยญาติอิงเองก็ส่งมาถามตลอดคุณพ่อก็เหนื่อยเพลียแต่ก็คุยกับอิงได้ส่วนเรื่องของห้องพักเป็นวิวสนามม้าอุ๊งอิ๊งตอบว่าไม่ใช่นะคะฝั่งที่เห็นคือวิวตึกสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ห้องเป็นห้องปกติและซ่อมแอร์แล้วถ้าถามส่วนตัวอิงห่วงเรื่องหัวใจมากที่สุดแต่ว่าอย่างอื่นถ้าข้อมูลทางการแพทย์อยากให้ถามคุณหมอเลยคุณหมอจะตอบได้ละเอียดกว่าอิง